เอาจริงๆเราก็เริ่มมาโตช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยเนาะก็ตอนตั้งแต่เจอเบนนั่นแหละครับอ่าเบนก็มาปรับ mindset ผมประมาณนี้ว่า ไม่ก็ถามว่าถ้า ถ้าคุณอายุห้าสิบแล้วคุณยังจะทำแบบนี้อยู่ไหม อะไรเงี้ยก็จะสกรีนอย่างนี้ทุกวันไหม อะไรเงี้ยซึ่งมันมันเหนื่อยมากแล้วมันใช้พลังงานเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มเปลี่ยนว่าเอ้ยไม่ใช่ละ เราจะไม่ใช่ช่างแล้วเราอยากเป็นนักธุรกิจเออเพราะมันมันแตกต่างกันเยอะมากเลย
เรารู้สึกว่าแบบเหมือนทำวันต่อวัน แต่วันนี้ถ้าเรามาอย่างเงี้ยทั้งวันนะไม่ได้คิดอะไรละแต่เรามองว่าเอ้ยถ้าเราบริหารคนเป็นเราสามารถแบบใช้คนถูกจุดอย่างเงี้ยแล้วเราเอาเวลาของตัวเองไปหางาน เอาเวลาของตัวเองมาดีลกับลูกค้า เอาเวลาของตัวเองมาขยายจุดอื่น มันน่าจะ work กว่า อันนี้คือข้อแตกต่างของความเป็นช่างสกรีนกับนักธุรกิจ ช่างสกรีนก็คือโอเคมีงานทำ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 มีเงินได้เงินมาจบใช้ แต่ว่าความเป็นนักธุรกิจคือเฮ้ยเราเรา
เราสร้างระบบขึ้นมา
เอางานจุดไหนมาอ่ะต่อยอดจุดไหนเอางานจุดไหนมาเข้ามาปุ๊บแล้วเราจะทำไงต่อจะ treat ลูกค้ายังไงต่อให้มันเกิดการขยาย หาเพิ่มการขยายเพิ่มอ่ะแบบนี้มากกว่า ธุรกิจยังไงก็ต้องมีการบริหาร เราไม่ได้แบบว่าหาเงินวันต่อวันใช้วันต่อวัน เฮ้ยวันนี้เราขายได้ห้าพันหมื่นหนึ่งสมมติห้าพันหมื่นหนึ่งอาจจะไม่ใช่กำไรก็ได้ ถ้าเราดูแค่ตัวเงินดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้
มันยังไม่ใช่เงินของเราอ่ะ
ว่าห้า เออมันไม่ใช่เงินของเราอ่ะเราคิดว่าสุดท้ายมาถ้าตราบใดที่เรายังมี fixed cost ที่เราต้องจ่าย เงินที่เราหามามันไม่ใช่เงินของเรา เฮ้ยวันนี้ได้หมื่นหนึ่งโอเคช้อปปิ้งไม่ใช่ เราต้องหาเพื่อที่จะจบตรงนี้ก่อนแล้วที่เหลือคือเงินของเรา